สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ OverWatch Thailand นะฮะผมก้องนะครับกลับมาอีกแล้วนะฮะหลังจากวิดีโอ สองสามอันแรกที่ทำไปก็มีผลตอบรับที่โอเคนะครับแล้วก็มีคำถามบางคำถามเนี่ยที่ผมอยากจะตอบนะฮะมีน้องๆหลายท่านนะครับหรือว่าพี่ๆหลายท่านนะฮะถามว่าใช้โปรแกรมอะไรอัดหน้าจอนะฮะของผมเนี่ยใช้เป็น Screencast-O-Matic นะครับซึ่งก็คล้ายๆกับ Bandicam นะครับซึ่งหลายๆท่านก็คงใช้อยู่เนาะแต่ว่าหลายๆท่านก็คงอาจจะยังไม่รู้จัก Screencast-O-Matic นะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะวันนี้ผมก็จะมาพาไปดูนะฮะว่าโปรแกรมเนี่ยที่ใช้เนี่ยมันฟรีแล้วก็มันดีนะฮะวิธีแรกนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าว่าทำยังไงนะฮะ ขั้นแรกเราก็ไปที่ Internet Browser ธรรมดานะครับแล้วก็พิมพ์นะครับ Screen นะฮะที่แปลว่าจอนะครับแล้วก็ Cast นะครับ แล้วก็ขีดนะครับแล้วก็ O แล้วก็ขีดแล้วก็ matic นะครับ com นะครับ มันก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาที่เว็บของ Screencast-O-Matic นะครับสามารถอัดได้เลยนะไม่ต้องมี user นะครับเวลาจะอัดก็กดตรงนี้ครับ start recording นะครับพอกด start recording เนี่ยมันก็จะมีเป็น recorder ขึ้นมาอย่างในรูปนี้นะครับซึ่ง recorder ตัวนี้มันสามารถจะอัดได้ทั้งจออย่างเดียวเว็บแคมอย่างเดียวหรือว่าทั้งคู่ก็ได้แบบที่ผมกำลังทำอยู่นะครับ ในส่วนของตัวที่ยังไม่ต้องจ่ายตังค์เนี่ยมันอัดได้ สิบห้า นาที นะฮะแล้วก็อาจจะยังมีลายน้ำของ Screencast-O-Matic อยู่นะครับแล้วก็จะแยก Audio ระหว่างสิ่งที่เราพูดกับคอมพิวเตอร์ Audio ไม่ได้นะฮะในเวอร์ชันจ่ายเงินเนี่ยมันจะแยกได้เลยนะครับยังไงก็ก็ลองลองไปใช้ดูนะครับไม่ยากเลยแต่พอเรากด Start Recording เนี่ยมันจะโหลดตัว Recorder Engine มันไว้ในเครื่องเรานะฮะแต่ว่าทุกครั้งที่เราจะเข้าไปเนี่ยเราเข้าไปที่เว็บไซต์ของมันแล้วเรากด Record นะฮะสมมติผมกด Start Recording นะครับอ่ามันก็จะบอกว่าเนี่ยผมเปิดอยู่ซึ่งจริงๆมันจะมี toolbar อยู่ข้างล่างนะฮะให้เอาไว้ใช้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะลองไปใช้กันดู ไม่ยากเลยอ่าใช้ง่ายมากๆแล้วก็ผมว่าก็ตราบใดที่ยังไม่อัดวิดีโอเกินกว่า สิบห้า นาทีอัดแค่ Play of the Game ก็ใช้เวอร์ชันฟรีไปก่อนแล้วก็คุณภาพเนี่ยมันก็จริงๆแล้วมันก็แล้วแต่คอมของเราเว็บแคมของเรานะฮะเสียงไมค์ของผมผมก็ใช้มาจากเว็บแคมเนี่ยแหละครับนะครับที่หน้าขาวๆก็มาจากไฟนะฮะเพราะฉะนั้นมันแล้วแต่ว่าเราจัดอุปกรณ์ให้เข้ากับฉากแล้วก็ห้องเราแล้วก็สภาวะแวดล้อมได้ดีแค่ไหนนะครับยังไงก็วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสุขสันต์วันอาทิตย์ครับ